วันนี้เราจะผ่าตัดตู้ลำโพง WARTECH นะครับ QARA นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรดี ขออนุญาตทางบริษัท WARTECH นะครับขนาด 12 นิ้วนะครับ แกะตะแกรงออกมาแล้วนะครับ ดอกเป็นดอก Nexon นะครับ ตัว QARA เลย F12M ใส่ phase plug ตัวหน้ากระดาษหน้าดอกก็จะ เว้าลงนะครับ แล้วก็ตัวเสียงแหลมเป็นทรงนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ driver นะครับ เสียงแหลม ตัวนี้ 200 วัตต์ 8 โอห์ม MH 745F Nexon เหมือนกันนี่ก็เป็นสายของเสียงกลางนะครับ แดงดำที่ออกมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ จะรู้สึกว่าจะกั้นห้องนะครับ อันนี้ห้องเสียงกลางจะอยู่ฝั่งนี้ บุใหญ่ข้างใน ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี port ลมฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นช่องของเสียงแหลม ส่วนที่เราเห็นข้างในเป็น network นะครับ อยากเห็น network ไหมครับ ถ้าอยากเห็น network นะครับ คอมเมนต์มานะครับผม
ลาคำแพงให้เอื่อยเบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอื่อยมีวาสนาได้สุดยิ่งลาพ่อมีแหงก็จังว่าไม่ลองคักหลายไม่ลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงมาเฮ็ดใจเอื่อยมีแหงบักลาคำแพงมาให้สูนอิงแน่ มือถือบักลามีไป มอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ค่าเทอมพอใส่บ่ดอคำแพง